ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันพุธกลางวันตั้งแต่วันที่สองถึงแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้านดวงดีของคนเกิดวันพุธกลางวันในสัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนี่แหละนะครับเป็นช่วงที่มีภาวะผู้นำสูงมากๆทีเดียวนะครับแต่ก็คงตามมาได้เรื่องของความรับผิดชอบที่สูงเช่นกันนะครับนะก็อาจจะต้องมีเรื่องต้องบริหารจัดการอะไรต่างๆอย่างจริงจังเด็ดขาดอาจจะมีความเครียดบ้างนะครับแต่ก็ทำได้ดีมากนะความยากของงานที่คุณรับผิดชอบก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงนะครับการเงินโดดเด่นเอามากๆนะครับแล้วการเงินก็มีความคล่องตัวทีเดียวนะเป็นช่วงที่เรื่องของชื่อเสียงเงินทองนะครับมีโอกาสจะได้มานะครับมีความโดดเด่นในแวดวงที่คุณทำงานอยู่แล้วก็มีความสำเร็จที่ดีมากๆอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ที่น่าสนุกท้าทายมากๆงานด้านดูแลบริการอะไรต่างๆก็โดดเด่นทีเดียวนะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีมากๆในช่วงนี้นะครับและอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะครับชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่บางคนนี่อาจจะถึงจังหวะที่รู้สึกอยากจะออกจากงานก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้มีความรอบคอบในเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับให้มีงานรองรับก่อนแล้วค่อยไปนะครับอย่าไปแบบปุบปับนะมันอาจจะมีเรื่องอะไรปุบปับขึ้นมาวุ่นวายใจหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องไปนะครับก็ใจเย็นๆถ้าเป็นไปได้เตรียมตัวได้เตรียมตัวล่วงหน้าได้จะดีที่สุดนะครับนั่นก็คือด้านดวงร้ายนะครับอาจจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวไม่ทันระวังนะครับก็ระวังจะกระทบเรื่องการเงินของคุณได้เหมือนกันนะครับอาจจะต้องเสียเงินโดยไม่ทันรู้ตัวนะเออนะครับแล้วก็อาจจะต้องเออพยายามตั้งสติให้มั่นคงนะครับเรื่องการเงินโดดเด่นก็จริงแต่ก็ยังต้องควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดีให้มันสมดุลนะครับนะอย่าให้มีปัญหาเด็ดขาดนะครับช่วงนี้อาจจะบางช่วงก็มีอาการหงุดหงิดนะครับสิ่งที่ได้มาอาจจะรู้สึกยังไม่ค่อยพึงพอใจนะครับอันนี้ต้องปรับทัศนคติตัวเองนะครับลดความคาดหวังที่มันสูงเกินไปลงมาให้ได้นะครับบอกกับตัวเองว่าสิ่งที่เรามีอยู่มันน่าจะเพียงพอแล้วมันน่าจะโอเคแล้วนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรมาเลยนะซึ่งทั้งทั้งที่โดยภาพรวมนี่การเงินโดดเด่นอยู่แล้วนะคุณน่าจะแฮปปี้แหละนะครับก็อย่าเซ็งเลยนะครับด้านความรักก็บอกแล้วว่าดีนะครับแต่ว่าอาจจะหงุดหงิดนะหรือยังไม่พอใจนะครับหรือคู่ของคุณอาจจะจุกจิกจู้จี้ช่วงขี้บ่นหน่อยในช่วงนี้ทำให้รู้สึกเบื่อๆได้นะครับอยากจะอยู่เงียบๆตามลำพังก็เป็นไปได้นะด้านสุขภาพก็ต้องระวังเรื่องของอะไรที่มันเป็นเหตุปุบปับนี่แหละนะครับก็เดินทางไปไหนระวังอุบัติเหตุหน่อยมีสติรอบคอบในการเดินทางนะครับแล้วก็ระวังการทรงตัวนะครับอาจจะมีน้ำในหูไม่เท่ากัน นะทำให้มีปัญหาเรื่องการทรงตัวได้นะครับอารมณ์ที่ขี้หงุดหงิดความเครียดจากการงานนี่แหละนอกนั้นโดยภาพรวมถือว่าแข็งแรงดีครับ